เจอกันต่อคลิปสองค่ะพี่น้องค่ะฝนเริ่มตกลงมาแล้วนะคะพี่น้องสีฟ้าหยุมเอาคือเก้าแล้วค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะไปหยุมอีกแล้วค่ะพี่น้องฝนมาแล้วค่ะมาจ้าหยุมหยุมหยุมพี่น้องเห็นเม็ดฝนในกล้องต่อบ่จ้าคุณสามีก็รอตัดขาอยู่บ้านส่วนเมียก็บอกว่าฉันขอเรียนเขาป้าแป๊บหนึ่งด้วยจ้าฉันฉันนั่งอยู่บ้านฉันเหนื่อยฉันจุกท้องฉันขอไปออกกำลังกายอยู่ป่าแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะคือดอกไม้บ่จ้ะพี่น้องค่ะต้นเก็บจีเนี่ยออกในกระตาเล่าเล่าขี้ดินขี้หญ้าพี่น้องโอ้ยมันสิตัดขาอยู่บ้านไหวบ่เนาะเนาะ <laughs> ตัวเฮ็ดคลิปนี้เสร็จตัวก็สิตัดขาอยู่ในป่าดอกเนาะพี่น้องเนาะตัวก็ถ่ายคลิปนี้แล้วตัวก็คือสิบ่ได้ถ่ายคลิปอีกเนาะค่ะตัวก็สิพักถ่ายคลิปแล้วก็สิไอ้ตัดขาไปจากป่านำเป็นบางส่วนเนาะค่ะคันบ่ตัดเลยก็ไปนั่งเฮ็ดอยู่บ้านบ่ไหว ได้เข้าป่าก็อุ้ยหายใจสดชื่น โล่งปอด ดูจ้ะเห็ดกำลังแตกผุออกเต็มเลยพี่น้องคุณ มาข้างก้อนมันบ่ทันได้ออก ดงเห็ดนี่เนี่ยพี่น้องค่ะ ดงเห็ดทับต้อจ้า พากันเบิ่งตั๋วเครื่องบินกับสามี แต่ก็ทันได้ตัดสินใจดอกค่ะว่าสิไปช่วงเดือนใด ก็สิหาเบิ่งช่วงอ่าตั๋วถูกๆเนาะค่ะ ตอนนี้บ่ได้ลางานแล้วบ่ได้ยากแล้วพี่น้อง ตะกี้ลางานจีนั่น ต้องรอลาเพิ่นช่วงปีใหม่เนาะค่ะ ตอนนี้ไปได้ทุกเวลา อยู่ที่สถานการณ์และเงินพร้อมนะคะพี่น้อง แต่เงินพร้อมก็ไปได้คันเงินบ่พร้อมก็ไปบ่ได้เนาะ เพราะว่าเราไม่มีเงินเดือนแล้ว สามีต้อก็บ่เป็นคนรวยค่ะ เป็นกรรมกรแบกหาม เพิ่นก็บ่สามารถสิอ่า หาเลี้ยง ให้ยกยืยกอ่าเขาเรียกว่า ยื่นให้ต้อได้นะคะ ก็สิอยู่กินนำกันแบบคืออันบ้านเฮา ซื้ออยู่ซื้อกินน่ะมันได้อยู่อยู่กินมันได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าสิมาให้เอ้าเธอเอาไปจังซั่นจังซี่มันมันเป็นไปบ่ได้ค่ะ รายจ่ายรายจ่ายก็เยอะแล้วก็ เพิ่นว่าเป็นคนรวยเนาะค่ะต่อก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินเอง ถ้าเก็บได้สองตาตัวสิเอาไปนั่น เทใส่รถไว้ดิพี่น้องถุงอยู่ในรถมี ตัวบ่ได้เอาลังมามือเนี่ย ขึ้นมาหลายแท้ขึ้นมาหลายก็เด็ดออกจากน้อย ขี้ฝุ่นไปบ้านหลายเกิน ลาออกไปก็สิมีแต่ขี้ดินขี้หญ้า เห็ดหน่อยๆบ่ไหวเด้ เอ้ยเห็นบ่นั่นน่ะ พ่อบ่เว้ากับบ่เว้าเลยดิพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า เอฟ ซี ที่อยากให้ต้อเว้านิดหน่อยนะคะ ต้อก็เข้าใจอยู่จ้าแต่ ก็ เริ่มเมียแล้วค่ะ เริ่มเพลินกับเห็ดแล้วก็ลืมเว้า นี่คือกันกับใบไม้คนตาบ่ดี กับบ่เก็บบ่ได้ คันคือทุกมัดนี่เก็บบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องคุณมันเป็นสายคุณพี่น้องเห็นบ่จ้า อู้เห็นบ่ นี่ เนี่ย คันคนนั่นตาบ่ดีบ่เคยฮู้จักมองมันก็บ่ได้ดอกค่ะพี่น้องโทษไผก็บ่ได้เนาะค่ะ เบิ่งนี่จ้ะนี่ พี่สายเป็นสายมานี่ต้องให้เบิ่ง ว่ามันคือใบไม้เนาะค่ะ จุดนี้สิดอกงามมากเลยค่ะพี่น้อง กับจุดข้างในอีกหม่องหนึ่งเด้อ งามงามกันกันมันดอกใหญ่นะคะ แต่ว่านั่นมันเอาออกมายากมันดูมันดู เวลาเอาออกมันต้องปีนเขาออกมานะคะ เก็บซ้ำนี่กับปวดเอวเลยดิพี่น้องผู้เฒ่าเนาะ โอ้ยข้ามเก็บไปจังซี่กับปวดเอว ปานดำนา เบิ่งจ้าอุ้ยดอกงามแฮง เอาเลยเด้อค่ะบัดนี้ต่อกะสิได้วางโทรศัพท์เนาะค่ะ ได้วางโทรศัพท์ต่อสิหยุมเอาสองมือเลยเนาะค่ะพี่น้องบัดนี้ มืด <laughs> มืดฟ้ามัวฝน ขอเก็บอีกจักหน่อย เอฟซีกำลังมัน ซ้ำตัวล่ะ ยิ่งถอนยิ่งมัน มันหลายอีหลีดีค่ะพี่น้อง อืม อืม ฝนตกมาใส่มือเดียว โอนเอเล่ อยู่น้ำน้ำพี่ พี่น้องค่ะ เก็บจักหน่อยก่อน มีน้ำมีน้ำคลอง <laughs> มีน้ำคลองพี่น้องฝนตก เฮ้ยตะกี้แห้งแล้ง หาน้ำก็บ่มี เก็บเห็ดน้ำก่อนเด้อมันเนี่ย ล้างไปน้ำ เอาขึ้นจากน้ำก้นจิเนา ไปเป็นค่าเป็นราคาดีกว่าเนาะ พุ่นจ้ะ จะเพิ่มมาต่อฝนเลย กำลังมัน โอเคเนาะค่ะพี่น้อง อันฝนก็มาแล้ว ตัวสีเงาเงาเงากันเด้อมันเนี่ยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ทุกๆท่านนะคะ สิได้เบิ่งคลิป <laughs> ไอ้พากัน ม้วนๆไปน้ำกันกับต้อนะจ๊ะ ความเก็บย่ายได้ความไข่ย่ายมีเด้อ เอฟ ซี จ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ยังเหลือหลายอยู่